สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50 ยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำการออกกำลังกายก็คือ basic ในส่วนของการเล่นช่วงล่าง
ค่ะ
นะครับ4ท่าด้วยกันเริ่มต้นจาก basic ท่าแรกเลยนะครับคือ squat ครับผม
ค่ะสควอช
โอเค กางขานะครับให้อยู่ประมาณหัวไหล่หรือมากกว่าหัวไหล่นิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราหย่อนตัวลงไปนะครับโดยที่ยื่นก้นไปข้างหลังโอเคนะครับแล้วขึ้นมาโอเค1 10 ครั้งครับผมครับ2ช้าๆครับผมครับโอเค3ดีครับ4ดีครับ5โฟกัสนะครับอย่าลืมนะครับ6ก็คืออย่าให้หัวเข่าเกินกว่าปลายเท้า7 8โอเค9และสุดท้ายครับผม10โอเคอันนี้คือ basic squat นะครับท่าที่2ครับเราจะทำ basic lunge นะครับ lunge คือการก้าวไปข้างหน้าไกลๆยาวๆนะครับเสร็จแล้วเปิดส้นเท้าหลังไว้นะครับโอเคหัวเข่าหน้าไม่เกินปลายเท้าโอเคกลับมาครับผมครับ1โอเคสลับเลยครับ2โอเคก้าวไกลๆนะครับ3อย่าลืมเปิดส้นเท้าหลัง4 5 6 7 8 9และสุดท้าย10โอเคท่าที่3เราจะทำ side lunge นะครับกางขากว้างๆเลยครับกางขากว้างๆโอเคนะครับเสร็จแล้วเราจะบิดตัวไปข้างหนึ่งโดยที่ขาข้างหนึ่งเนี่ยนะครับเหยียดตรงนะครับขาข้างงอยืนก้นไปด้านหลังโอเคกลับมาตรงครับผมนับ1ไปครับผม2ดีครับ3 4 5 6อย่าลืมยื่นก้นไปหลังเยอะนะครับ7 8 9และสุดท้าย10โอเค ท่าที่4เราจะทำเหมือนกับว่าถ้าเราตอนเด็กๆเรียนอะไรครับผู้หญิงก็คืออะไรถอนสายบัวง่ายๆนะครับอย่างนี้โอเคนะครับค้างอย่าลืมเปิดส้นเท้าแล้วกลับขึ้นมาตรงๆนะครับโอเค1ดีครับ2ช้าๆนะครับโอเค3โฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขาไว้4 5 6 7 8 9และ10โอเคนะครับ4ท่ากับ basic ในส่วนของการเล่นออกกำลังกายช่วงล่างนะครับลองทำดูท่าละ10 ครั้งและทำวนไป3เซตต่อ1ท่านะครับ
ค่ะและถ้าชอบวิดีโอของเราสองคนอย่าลืมกด love กดไลค์หรือว่ากดแชร์นะคะและฝากกดติดตามและ Subscribe ทางช่องทาง YouTube ด้วยค่ะ
แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมครับบ๊ายบาย